ยา
น้องชื่อ นางสาวพิมลนาถนามสกุลเพชรรัตน์ รหัสประจำตัวนักศึกษา ห้าเจ็ดสามห้าห้าหนึ่งสองศูนย์สี่สาม คณะวิศวกรรมศาสตร์ ภาควิชา วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ จบจากโรงเรียนสปาราชินี จังหวัดพัทลุง ชื่อเล่นชื่อ
เก่ง
ทวดปีหกชื่อ นางสาวธัญญารัตน์เพชรมาก รหัสประจำตัวนักศึกษา ห้าสองสามห้าห้าหนึ่งสองหนึ่งสองสี่ชื่อเล่นชื่อ พี่อ้อม ทวดนะ ทวดปีห้า ชื่อ นายสรศักดิ์นามสกุล เมืองใหญ่ รหัสประจำตัวนักศึกษา ห้าสามสามห้าห้าหนึ่งสองหนึ่งสองสี่ชื่อเล่นชื่อ พี่โม แฟนชื่อ พี่อ้อม และ นายพีรพัฒน์ นามสกุลอะไรไม่รู้อ่ะ
นามสกุล
ชื่อนามสกุล
อ่ะอ่ะอ่ะ
ขอโทษค่ะนามสกุลหนูไม่ทราบ
นามสกุลเนี่ยผมไปสืบ
อ่านไม่ออก ชื่อ ชื่อรหัสประจำตัวนักศึกษา ห้าสามสามห้าห้าหนึ่งสองหนึ่งห้าสามชื่อเล่นชื่อพี่เจมส์ ทวดทวด ไม่วะย่าได้ย่า
หมดแล้ว
ย่า ย่าเทคชื่อ นางสาวณัฐพร นามสกุล อ่อนชุลี
รหัสประจำตัวนักศึกษา
ห้าสี่สามห้าห้าหนึ่งสองหนึ่งสองสี่ชื่อเล่นชื่อพี่เดียแฟนชื่อพี่ใหม่ค่ะ
แฟนแฟนมีแฟนแล้วเหรอ
เออ ป้าเทคชื่อ นางสาว สุชาดา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเต็กไม่ใช่เหรอ
นามสกุล ป้าก่อนก็ได้
ลุงนี่ลุงชื่อสุชาดาจำได้ล้อหล่อมากเลย
อ๋อโอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่
ลุง
เทคชื่อ นายสุชาดา นามสกุล นิสภา รหัสประจำตัวนักศึกษา ห้าห้าสามห้า ห้าหนึ่งสองศูนย์ห้าสามชื่อเล่นชื่อ พี่น้ำพึ่ง แฟนชื่อ พี่กาป๋อง
กระป๋องเหรอ
เออลุงเทคชื่อ นายวิทย์ นามสกุลแสวงวิทย์
รหัสประจำตัวนักศึกษา
ห้าห้าห้า
อ่าอ่า
สามห้าห้าหนึ่งสองหนึ่งสองสี่ชื่อเล่นชื่อ พี่วิทย์ พี่เทคชื่อ นายสรวิทย์สิขอโทษค่ะ
ขอโทษครับ
สิ รวิทย์วงช่วย รหัสประจำตัวนักศึกษา ห้าหกสามห้าห้าหนึ่งสองหนึ่งสองสี่ชื่อเล่นชื่อ พี่เอ็กซ์แฟนชื่ออะไรวะ
แฟนชื่อแปร
แพรแฟนชื่อพี่แพร พี่รหัสชื่อ นายเจษดา นามสกุล ดับพัน รหัสประจำตัวนักศึกษา ห้าหกสามห้าห้าหนึ่งสองศูนย์สี่สามชื่อเล่นชื่อ พี่เพชร แฟนชื่อ พี่การค่ะ
พี่กันเหรอพี่เพชรที่เล่นเปตองเหรอ คนบ้านเดียวกันกับเราเลยเนาะ
เสร็จ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเดี๋ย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 วต่อไป
จบแล้ว
เชิญรับชมการ
จบแล้ว
แสดงของพวกเราสองคนได้เลยค่ะ
เดี๋ยวนะครับ ส่วนน้องนะไม่มีแฟนตี เพราะไม่มีใครเอาครับ และน้องไม่เอาใคร แค่นี้ครับ bye bye เจอกันเต็กหน้า
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว อุ้ยตื่นเต้น อุ้ยตื่นเต้น
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว อุ้ยตื่นเต้น อุ้ยตื่นเต้น
ยายมียายมอยเซ็ตยายมียายมอยเซ็ต ฟังก่อน
ท่านทั้งหลายฟังบรรยายเป็นคำกรฟังเป็นอุทาหรณ์
เป็นคำกร
ยายมียายหมอยเป็น
คำกรยายมียายมอย
ยายมีนั้นขายส่วนยายมอยนั้นขาย ยายมี
นั้นขายเออ
ส่วนยายมอย
นั้นขายเออ
วันหนึ่งเป็นวันหนึ่งคือวันหนึ่งในวันหนึ่ง วันหนึ่งเจอกันพอดีเอ้ยวันหนึ่งเจอกันพอดีหอยยายมี
กันเออยายมอย
หอยยายมี
เออยายมอย
ฟังก่อนท่านทั้งหลายฟังบรรยายเป็นคำกรฟังเป็นอุทาหรณ์เป็นคำกรยายมียายมอย
เป็นคำกรยายมียายมอย
ยายมีนั้นขายเออ
ส่วนยายมอยนั้นขายเออยายมีนั้นขายเออส่วนยายมอยนั้นขายเออวันหนึ่งในวันหนึ่งในวันหนึ่งในวันหนึ่งวันหนึ่งเจอกันพอดีเออวันหนึ่งเจอกันพอดีหอยยายมีกันเออยายมอยหอยยายมีกันเออยายมอย
มันมี
เซ็ต มันมีเซ็ต
มันมี มันมี มันมีขูดมะพร้าวทำกับข้าวอยู่ในครัว มันมีไม่รู้ตัวถูกคนชั่วเล่าตัวไป เอาไม้แย่โลถูถูไทยไทยแซ่บแซ่บคันคันมันมัน มันเข้าไปแล้วสิแล้วทีนี้ทำยังไง เอาออกก็ไม่ได้ใครก็ได้ช่วยออกที มันมี มันมี มันมีขูดมะพร้าวทำกับข้าวอยู่ในครัว มันมีไม่รู้ตัวถูกคนชั่วลากตัวไป เอาไม้แย่รูถูถูไทยไทยแซ่บแซ่บคันคันมันมันปนกันไป มันเข้าไปแล้วสิแล้วทีนี้ทำยังไง เอาออกก็ไม่ได้ใครก็ได้ช่วยเอาออกที